จัดให้สมุนเนาะ <laughs> สเปคเลยผู้ดาพ
โดย ใจเด้อ
โดย น้องไอเดียดุ
ขอบใจเด้อ
โดยอ่ะผู้นั่นบาทนี่
ขอบใจเด้อ
โดย ไป ผู้นี้บาทนี่ลูก
ขอบใจเด้อ
โดยอ่ะ
แซ่บ
แซ่บเนาะอืม
โดย
กับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อเนาะโดยบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้ก็ ยังอยู่ที่บ้านน้องไอเดียคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือมื้อนี้กับป้าพ่อแม่พี่น้องมาเจอสมุน <laughs> เต็มรถ มาเบิ่งมาสนกันได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ อ่าสบายดีป้าลุงได้ลูก
สบายดี
อ่าเฮ็ดได้เฮ็ดได้มาพบมาพ่อ
มาพบมาพ่อเก็บน้องไอเดียเก็บแม่มุกรางวัลอีกแล้ว
โดยน้องยังนะฮะน้องอาลิงหรือน้องอาเยินฮะน้องอาลิงน้องยัง ลิงเออบ่ โอเคพูดได้ได้ลูกสบายดีป้าลุงได้ลูกเสื้อผ้านะ
สบาย
โดยเจ้ามายังฮะ เออเบิ่งปินกล้องหลังก่อนเนาะป้าเฮ็ดอีหยังใช้รถแม่มุกนะป้าหลักฐานเจอเต็มๆอ้า
ภาษาบอกให้กวดไปเลยกวด
โอ้ยกินใช้รถแม่มุกบ่ได้เด้เฮ้ยอ้าวกวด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  อ้าเอาหม่ำใหญ่มาใช้นี่น่ะ
พอชีเอาให้
เสื้อบ่
โดย
พอกินอยู่บ่ล่ะ
พอบุคบเข้าซ้ำ
ฮะ
บุคบคนซ้ำ
บ่ครบคน
โดย
อยากอีกบ่
อยากอีก
เอออยากบ่ผู้นี้
อยาก
ผู้นี้เด้
อยาก
ผู้นั้นเด้ นี่เด้
อยาก
นี่เด้ อยากบ่ อ้าฮู้จักบ่บนเพิ่นขายนะแม่มุกสิพาไปซื้อนี่
หูจัก เพื่อนเฮานี่
โอ้เพื่อนเจ้าบ่ อ้าคันแม่มุกไปซื้อเด้รุดให้แม่มุกแน่เด้อ อ้า โอเคโอเคสะอาดเก็บกวาดให้มันสะอาดลูกไปแม่มุกสิพาไปซื้อนี่ เอ
เราเป็นเพื่อนเฮาแหละ
อ ซื้อเฮือนเจ้าบ่ให้แม่มุกได้หลายเด้อ <laughs> เออเจ้าขายแบบได้ลูกขายแพงบ่
บ่จ้างพ่อ
บ่จ้างน้ำพ่อพ่อบ่คนขายนะป้าหมูแม่นแขวกินมันใหญ่หลายจักคือดำแท้นี่ <laughs>
กินขนมอมยิ้ม
กินขนมอมยิ้มเออป้าป้าลงมาบัดนี้ลูกอ้าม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 าสิซื้อหมูใหญ่ให้กินเออ ลงมาลงมาสมุน ใช้น้องลงมาได้บ่ลูกเอาน้องแล้วลูก หาหน้าตีบ่ถึงได้เอาน้องได้ลูก
เดี๋ยวปุ๊บ
เออ โอเคพร้อมแล้วบ่
พอ
พร้อมแล้วไปน้ำแม่มุกไปบัดนี้ อ่า สมุนหลายหลาย โอ้ยขอย่างขอย่างขอย่างแม่มุกบ่ทันได้เด้นี่ ขอย่างขอย่างลูกขอย่าง เออใช้ใช้ไปน้ำหน้าใช้ผู้ใดเฮือนผู้ใดขายหมากลำไยน่ะ ใกล้นี่ลูก เออ คุณนะทุกคนได้สมุด เออบ่พอขนาดเนาะจัดอีก โดยอันนี้บ่ต้นมันน่ะ โอ้ นี่ใช่พ่อเจ้าน่ะลูก เออใช่เอิ้นพ่อนะแม่ลูก อ่าอันนี้บ่ต้นหมากลำไยน่ะ ใช่บ่อยากดกปานใดเนาะอันนี้
เครื่องหมักเนาะ
อ่าผมแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะสบายดีเด้อพ่อเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
โดย พ่อนี่บ่เป็นเจ้าของต้นลำไยนะ
ฮะ
พ่อนี่บ่เจ้าของต้นหมากลำไยนะ
เออ
โอ้อาจัดให้ลูกให้หลานแน่นี่น้ำมานี่อยากกินหมากลำไยนี่
นี่ลูกหลานอยากกินมันง่ายง่ายนี่ซื้อให้ลูกหลานกินนี่
เออเออเออ
เจ้าสิขายแบบได้นี่นะ
จังหวะแล้วเมื่อเอาสิขอน่ะคืนเอาก่อน
เออเอาหิมาขึ้นเจ้าน่าสิขึ้นนะ
ฮะ
เจ้าน่าสิขึ้นต้นไม้นะ
เออ
เออเช่าเช่าเช่าให้เบาทาขึ้นเบาทาขึ้นได้บ่เจ้านะ
เออมีกระมีมีกระซ่าบ่พ่อ
ได้ขึ้นก็ได้เป็นหยัง
เจ้าขึ้นได้บ่
อ๋ออย่าพ่อตกนะพ่อ
โอ้ย เอาดีเด้อพ่อ
เอาดี มาบ่ทาจะขึ้นมาพ่อมะ
ขึ้นเอา
เบิ่งเด้อพ่อค่อยๆเด้อ อ่ะลงมารถ
อ๋อบ่ คือบ่ทาอยากขึ้นเพิ่นก็บ่ให้ขึ้นคงไม่พี่น้อง
โอ้ยจับเด้อพ่อ
เพิ่นย่านบักลำไยเพิ่นเบิดเพิ่นว่า
จับเด้อจับเด้อเนาะ จับเด้อพ่อเอ้ยโอ้หม่ำใหญ่พ่อตู้นี่เสื่องมากเด้นี่ผู้ทั้งงานนั่นหาบักหลายๆ โอ้จับเด้อพ่อเอ้ย ใช้เฮ็ดได้สิได้กินหม่ำใหญ่นะลูกแง่มาพี่ เฮ็ดได้ไหน
ใจเด้อแม่มุกที่เอาหมักงำง่ายมาให้น้องไอเดียความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเดินทางตลอดปลอดภัยเด้อขอให้มีเงินเด้อสาธุ
จ้าเอา
ขอบคุณขอบคุณเด้อแม่มุกที่ซื้อหมากลำไยให้น้องหญิง
มีไม้แม่นะบ่พ่อ
ขอให้แม่มุกอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่มีขอให้แม่มุกร่ำรวยเดินทางความตลอดปลอดภัยเด้อสาธุขอขอบคุณขอบคุณเด้อแม่มุกที่ซื้อหมากลำไยมาให้น้องหญิงเหยาขอให้แม่มุกอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้แม่มุกร่ำรวยเด้อ
สาธุเนาะ โดย
ขอให้เจ้าบัดเนินเด้อสาธุ
สาธุอ่ะผู้นี้ได้ลูกเป็นบ่ผู้นี้ได้เป็นบ่ฮะขอบ
เดินทางตลอด สบายดีเด้อล่ะ
บ่ได้แม่ลูกขอบใจเด้อว่าสิ
บ่เป็น
อ่ะบ่รู้ว่าตามแม่มุกนี่ขอบใจเด้อว่าสิ
มือไปทีนี้
บ่ได้ไหมลูกขอบใจเด้อว่าสิ
เป็น
บ่เป็นเนาะอ่ะบ่เป็นบ่ได้กินแน่ค่ะมันกินยังเป็นว่าต้องเป็นนะเนาะนบมือซะลูกอ่ะขอบใจเด้อว่าสิกูมีสมอย
อ๋อเด้อ
<laughs> อ้าวบ่าวทาเจ้าก็สิขึ้นน้ำประตูบ่
ว่าสิใช่ไงตรงยางเอาตรงยางพอตู้
โอ้
เออเออมา
พุ่นน่ะ
โดยเอาเตเอาเต็มธงเลยเด้อพอเด้อเอาหลายๆรถเจ้าสิขายเท่าใดก็ว่ากัน
เออเออเออได้ได้มามา
พูดเอางาดกๆพูดไปยังพอผู้ดกซ้ำทางผู้
ว้าตัวนี้แห้งดกนะลูกดกให้แห้ง
จะไปยังงาเดียวแทน
ไปงานเดียวได้พอตู้เอ้ย
ดก
โดยนั่นแหละแม่มุกว่านะผู้ทั้งผู้ตู้คือบ่ไปทางงานั่นผู้อ่าระวังเด้อบ่าวทาเอ้ยมากับพอดีเด็กน้อยเพิ่นกินหม่ำใหญ่กาย
นั่นแหละมึงนี่มันยับพอดี
น้อยเดียวเนาะเพิ่นว่า บ่พอเพิ่นว่าเฮาก็เลยอาสาซื้อหม่ำใหญ่ให้น้องน้อยเพิ่นกิน กินหลายบ่ได้เด้อ
โดย
เดี๋ยวปากโพงลูกเพอมันบ่มีวิตามินหยังเนาะมีแต่กินแต่อ่าพอบรรเทาอยากซื่อๆเนาะ
เดี๋ยวน้องพอตู้
ป้าพอทาเฮ็ดแล้ว จัดให้สมุนเฮาสเปคเลยผู้ดาพอตู้ยังบ่ได้อันนั้นอยู่ อ่าค่อยๆค่อยๆไปหับน้ำพอทานแล้วไหมลูกใช้ได้บ่เออหับเอาเอออ่าโต้เบิ่งดูค่ะจับจับจับ
เอาพอทานดิ
พอแล้วบ่พ่อ
อ่านั่งนะ
ใส่ใส่มาหับดูบ่ทามาหับมาหับบ่ทา
ให้ให้พอนะให้มาครับเอา
โดยโดยให้พ่อทามาหับดูเอาลงมาอีกรถพออีกถุงยางหูหนึ่งก็ได้ เออ
อ่ะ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 
โดย โดย
โอ้ย
เออ
อ่า
พอเงินน้ำลูกน้ำลานเนี่ยพอชื่อกาแฟกินนี่แหละ
โดยบ่ยากบ่ยากเดี๋ยวให้พ่อเอาเอามาอีกไปยังถุงหนึ่งโลดนี่ เดี๋ยวลูกก็สิเอามากินน้ำ
พ่อเอาตรงนี้ได้ปะ
ฮะ
เอาตรงนี้ได้ป่ะเดี๋ยวไม่ถึงเรือนอันนี้คือแจก
โดย อ่าเป็นอะไรบาทนี่
นะ
สเปคบ่นี่
โดย
สเปคบ่
โดย
มากบ่
มากมาก
<laughs> กินลายบ่ได้เด้อ
โดย
เอามาเก็บคอเลย
เดี๋ยว แม่มุกบ่ให้เบิดนี่เด้อพอแม่มุกสิแบ่งให้
เอ้ยผู้นั้นกินแน่ผู้นั้นนั่นน่ะอ่ะผู้นั้นกินแน่ ไม่อยาก
บ่อยากเลยเด้อมึงเนี่ยผู้เพิ่นอยู่กับต้นเนาะลูกเอ
<laughs> อันนี้เลื่อนเลื่อนแม่
อ กินได้ไหมลูก กินได้ไหมน่ะกินน้ำเอ้ยดูน่ะ
โอ
ขึ้นมานั่งสิ
้
เดี๋ยวตัวนี้ถ่าอันเพิ่นถัดตาลงมาแล้วให้เพิ่นคิดตังค์ก่อนเด้อกินตัวนั้นไปถ่าเด้อลูกเด้อ โดยกินลายกินลายบ่ได้เด้อ
ชิมห่าอ๋อ
ซื้อยังลูก
สิบผล
ซื้อพลจักปีแล้วนี่น่ะ ฮะ
เจ็ด
สิบเจ็ดปี
โดย
แม่นบ่ลูก
เป็นเนาะ
นี่ซ้ำน้องไอเดียได้เจ็ดปีนี่ แม่นบ่ลูก
แม่
เจ็ดปีบ่
โดย
อ้าสมุนเฮากำกำอยู่ทุกคนพุ่นน่ะ
อันนี้ก็เจ็ดอันนี้ก็
เจ็ดปีคือกันป้าน้องไอเดียใหญ่กว่าหมู่เนาะคุณสู
อันนี้จักปีว่าเก้าสิบตัวนี้
อืมบอกดูหายิงดูเขียวนะ <laughs> กินยังว่ากินหม่ำใหญ่หลายจักลูกนี่ฮะ
บ่ได้กินมะง่ายกินขนม
ยิงเยอะ ยิงเยอะยิงเยอะ
กินขนม
ยิงเยอะ
เพื่อนเจ้าบ่นี่นะลูก
โดย
เพื่อนเจ้าบ่พ่อแม่เจ้าไปใช้ลูก ฮะ
เฮ้ย
แม่ยกเฮ็ดเฮ็ดงานอยู่ไทยพ่อพ่อเรียกงานเลี้ยงไก่
พ่อเลี้ยงไก่ อ่า
พ่อพ่อเฮ็ดงานเลี้ยงไก่แม่ แม่ยก อยู่เฮ็ดงาน
อยู่เฮ็ดงาน
โดย
โอ้เจ้ามีไอ้น้องนำกันจักคนลูก ฮะ
บ่จัก
เอา
คนเดียวคนเดียวเลย
ไอ้เจ้าได้สั่งคนเดียวบ่ลูก โอ้เจ้าอยู่กับไผสาวชุมือน่ะ ฮะ
อยู่กับ
พ่อตู้บ่ แม่นบ่
แม่ แก็บ
ได้แม่ได้นางแม่ไปใช้
แม่ แม่แก็บ
อยู่เรือน
แม่อยู่เฮือน
พอตู้เพิ่นกับเอื้อยเพิ่น
แม่อยู่เฮือน
อืม
เป็นลำพาวเพิ่นนะบ่าวกับเอื้อยเพิ่นไปอยู่หน้า
อืมโดย โอ้สันบ่
น้องก็อยู่นา
น้องก็อยู่นะ
โดย
โอ้ต้นหม่อมใหญ่เจ้าบ่นี่ลูก
โดย
ป้าให้แม่มุกซีมนำได้บ่นี่
ได้
แม่มุกบ่ได้ให้เงินได้แม่มุกบ่มีเงินมื้อนี่ติดหนี้ไว้ได้บ่
ได้
ได้แม่นบ่ตัวบ่ได้เด้
บ่จักแนวเกิด
ฮะ
บ่จัก
บ่จัก เอาว่าเจ้าเป็นเจ้าของต้นหมอนน้ำใหญ่บ่แม่นบ่ซะ บ่แม่มุกติดเอาเด้อ
บ่แม่น
ได้บ่
บ่จัก
บ่จัก <laughs> อ้าพุ่นน่ะสมุนทุกคนเนี่ยอ้า โอ้บัดนี้หากะรอพ่อตู้ยังอ่ะให้พ่อตู้เอาลงมาอีกเนาะทุกคน คือทางสมุกตะวันก็สิเอามากินนำเนาะ พอบ้านเพิ่นนี่ก็ต้นหมอนใหญ่หลายหลายทุกคนในทางบ้านสมุกตะวันนี่ค่อนข้างว่าบ่ค่อยมีต้นหม่อมใหญ่เนาะ ก็เลยมันสุกแล้วก็เลยสิซื้อมากินนำเลยเนาะ <laughs>
ต้นหลังใหญ่หลายนะแม่เนาะต้นอยู่วันเนาะ
ป้าเป็นไงแซ่บบ่ลูก
แซ่บ
ถึกใจบ่
ถึกใจ
อ้าผู้นี้ถึกใจบ่ผู้นี้ฮะใช่แม่นะ
ลูกใจ
ใช่แม่น่ะ
ถึกใจอ้าผู้น่ะ กับกำอยู่สมุน <laughs> อ่าถงที่สองกำลังตามมาทุกคนเลย อ่ะลงมาพอตู้บัดนี้คิดเงินบัดนี้เนาะ
ลงมาประตูลงนะ
คือประเภท
<laughs> โดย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 อ้ามาว่าเรื่องราคาบาทนี่ทุกคนเลย
การจะเข้าแน่ลูก
โดยโดยโดย
นี่แหละ
เล่น
พอได้ชื่อประเภทฝากกินนี่นะ
โดยโดย
โดย
ไปไป
โดย ทางเบิดนี่เท่าไรพอตู้
ฮะ
ทางเบิดนี่เท่าไรนี่ ยังไงนี่
หมดนี่
โดย
โอ้คนว่าก็ชี้ชิบพูดแล้ว
เออ
ลูกเอ้ยคอน้ำลูกน้ำลานนี่แล้ว
โอ
อ่า
้
โดยโดยโดย
สี่สิบบ่
เออ
โอ้สี่สิบกับสี่สิบเอาจับเอาท้า
คอน้ำลูกน้ำเต้านี่แล้วทานปะเท่าแน่
โดยโดย
ไปใช้กับอะไรนี่
ติดหนีบ่ได้บ่นี่ฮะ
ฮะ
ติดหนีบ่ได้บ่
ติดใน
เงิน โดยบื้นสิให้ประตู
บ่ได้แล้ว
<laughs>
บ่ได้บ่ติดหนี
บ่ว่าช้ำลูกโดบ่ว่าแล้วโอ้ยบ่เอาดอกเว้าในนั้น
โดยหม่อมยายเจ้าชีชีพแม่นบ่
เออ
โดย ลูกให้เจ้าหาสิพัน
จ้าจ้าทุ
โอ้ยโอ้ย
งานตู้ประตูประตู
อยู่ดีแม่งลานเอ้ย
โด
โ
ความ
ย
ดย
เจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
โดยโดย
นอนหลับให้ได้เงินหมื่นเงินตื้นให้เจ้าได้เงินแสนแว่นกับมือให้ได้แก้วมณีเขาทดยอดผ่านมานาเบียด
โดย โอ
ให้ได้กินแห้งลูกแห้งเต้าเด้อล่ะเด้อจ้าธุ
้ โดยสาธุอ่าให้พ่อตู้ซื้อกาแฟกาแฟกินคือเพิ่นว่า
จ้
โ
แหละ
าธุ
ดยส
มา
อยู่ดีมีแห้งล่ะเอ้ย
าธุ โดยโดยโดย
โดยโดยอ่ะ
สาธุ
เออให้จื้อจื้อหน้าจำตาไว้เด้อมา
โดย
เออปีหน้าก็มา มื้อนี้มัน มากแต่กกเดียวนี่
อืม
คู่ปีเท่าช่องสามกกผมแม่นหมดเลย
ตู้
อันนี้จักจักชื่อเพิ่นจะว่านี่
มือ มือมื้อหน้านี่
โดยโดย
แบบว่าบ่มีเงินซื้อมาแวะขอกินก็ได้แต่ว่า
เออได้
ได้เนาะเออจำจำไว้ได้อสมุน
ได้
<laughs> จำไว้เด้อ
ได้ได้
โดยโดย
ได้เนาะมื้อหน้าเนาะ
เออให้กินอยู่ดอกบ่ว่าดอกว่าบ่ให้กิน
เออ โดยโดยอาพอตู้ขอบใจ
โดย
เออ
หลายๆเนาะก็ถือว่า
โดยขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อตู้เด้
อ่า
อ
จ้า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 
ลายสมมาพระควรเนาะ
โดย โดยโดย
โดย
ก็คือสมุกกัดตื้อมีเพิ่นอีกเนาะสมุกเนาะพอให้เพิ่นซื้อกาแฟกินเนาะสมุกเนาะ
เบิ่งมาบาดนี้ โดย โอ้ยสิปานกันได้ได้บาทา ได้ให้เป็นธงนี่แล้วบ่ให้น้องเมื่อนี่ อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องกะ เฮาจะบ่ให้เบิดนี้เนาะเพราะว่าหมาลำไยกินหลายก็บ่ดีปากโพงเนาะเฮาก็สิให้ตามสมมาพาควรผู้คนเลย อ่าคนแรกอ่ะลูกซื้อยังนี่ฮะ
ลิงเออ
ดิงเอออ่ะลูก
โดยขอบใจเด้อ
โดย น้องไอเดียลูก
ขอบใจเด้อ
โดยอ่ะผู้นั่นบาทนี่
ขอบใจเด้อ
โดย ไป ผู้นี้บาทนี่ลูก
ขอบใจเด้อ
โดยอ่ะอวยพรเป็นว่าบาทนี่
ขอบคุณขอบคุณเด้อแม่มุกที่ซื้อหมักยำใหญ่มาให้น้องเองเออขอให้แม่มุกอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่มีขอให้แม่มุกหมัดเงินหมัดเงินจะให้ลูกมาสำใดขอให้ไหลขึ้นไปหาแม่มุกร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุ
โดย อ่าถึงอ่ะน้องไอเดียบาทนี่
ขอบคุณขอบคุณเด้อแม่มุกไปซื้อหมักงับง่ายมาให้น้องไอเดียความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเดินทางตลอดปลอดภัยเด้อขอให้มันยืนเด้อสาธุ
อ่าดิ่งเออลูกบาทนี่
ขอขอบคุณขอบคุณเด้อแม่มุกที่เอาขนมมาให้ เออที่เอาหมักงามไง
มาลำไยลูกมาลำไย
ที่มาให้น้องยิงเยา ขอให้แม่มุกอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บอย่าสู้ได้ความไข้อย่าสู้มีขอให้แม่มุกร่ำรวยเด้อมัดยืนมัดยืนจ้า
อืมผู้นี้ได้เถอะลูกว่าแม่ขอบใจนะ
ผู้นี้เนี่ยผู้นี้เนี่ยวันนี้
ป้าบ่เป็น
ว่าบ่เป็น
เอาเป็น
ได้แต่ขอบใจ
มีแต่ว่าบ่เป็นผู้นี้อ่ะว่าลูกขอบใจลูกทูอยู่ว่าก็มาลำไยนะลูก
ยิงเหรอ ยัง
เออทูเบิ่งอ่าเบิ่ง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 นี่นางเรียนแถวกันดูบาทนี่
ยังยังแถวยุบบัง
อ่าของเจ้าเลยลูก เอาบ่หมาลำไยนี่
บ่เอา
บ่เอาของเจ้ามีอยู่บ่ลูก ของเจ้ามีอยู่เนาะโอ้อันนี้ก็คือ อ่าเพื่อนของเพิ่น
โคกออกไงมีสามโคก
สามก๊กผู้ มาปั่นแม่มุกกินเดี๋ยวก็สานี่ โดย <laughs> อาสาเบิ่งทั้งถาจังซั่นกับทั้งแม่มุกก็สิได้มาถามเด็กๆเนาะแซ่บบ่นี่ฮะ
แซ่บ
แซ่บเนาะอ
โดยื
ม แซ่บบ่พุ่นนี่
แซ่บ
แซ่บอ่า เคยได้กินหลายปานนี้อยู่บ่นี่ฮะ
บ่เคย
บ่เคยบ่
โดย
กิน บ่ต้องกินเบิดเด้อให้หลายแล้วบ่ต้องกินเบิดเด้อลูกเด้อจงไว้ให้เอ้ยเอ้ยนิ้วเอ้ยหยังเอ้ยจิวบ่เอ้ยเนียนี่เด้อ
โดย
แต่ก็จงไว้ให้เอ้ยเนียพวกหนึงเด้อ กับอันเอ้ยจิวบ่เพิ่นไปโดกาน่ะ
โดย
โดยแล้วก็กินพวกหนึงก็บ่ต้องกินหลายเด้อไอเดียลูกแม่ให้หลายก็บ่ต้องกินหลายเด้อลูกเด้อ
โดย
กินหลายบ่ดีปากโพงเด้อจงไว้กินมื้ออื่นนํเด้อ
โดย
โดย โอเคบัดนี้ไปกลับบัดลูก
โดย
ไปกลับบัดนี้
มา
เออไป
แม่หมุกกลับถึง
<laughs> บ่กลับแล้วกันให้แล้วไป
ย่างแต่ก้าวย่าง ย่างมือจำได้มือ
ไปแม่มุกกลับได้อลูกเด้อบัดนี้เอาสบายดีป้าลุงนะลูก โดยมื้อหน้าแม่มุกสิว่าแม่กินหม่ำใหญ่เจ้าใหม่เด้อ
โดย
ได้แม่นบ่ ได้เนาะโอเคแม่มุกกลับก่อนเด้อบัดนี้บ๊ายบายป้าลุงนะลูกเออ เอาเอาไปยังบัดนี้นักหม่ำใหญ่บ่ลูก ฮะ
ต่อไป
ต่อรถไฟว้าย อะไรแม่มุกสิกลับป้าได้บัดนี้เนาะ ไปบัดนี้เอออย่าไปกินเบิดคือแม่มุกบอกเด้อ จงไว้กินมื้ออื่นน้ำเด้อลูกเด้อกินหลายบ่ดีเด้อเด้อหม่ำแยนปากโพงเด้อ
พวกนั่นก็มาอีกเลย
หืม เอออย่าหรอกลูกเพิ่นมาลิ้นน้ำ อ่า อ่าแม่มุกสิได้กลับป้าเด้อบัดนี้
โดย
อันสำคัญแม่มุกขอคือกินแล้วบ่ให้ถิ่มซาทราย เอาถุงยางมาใส่ในแล้วก็ใส่กาบมันเด้อลูกเด้อ
โดย
บ่ถิ่มใส่เลินเพิ่นทุทีบเด้อ
โดย
มันสิเปื้อนเพราะว่าหม่ำใหญ่ช่วงนี้ค่ะแมงวันมันตื้อ
โดย
มันตอบเนาะ
โดย
กะ น้องผู้นี้กะเอาไว้ให้เอ้ยกินน้ำเด้อลูกเด้อ
โดย
เด้อกินอันคนละสองสามคนนะพวกหนึ่งพอเด้อลูกเด้อ กินลายปากโค้งน้องไอเดียคือกันเด้อลูกเด้อ
โดย
บ่กินลายเด้ออ่ะสบายดีป้าลุงบาดนี่
สบายดี
เด้อป้า <laughs> หมาใหญ่เต็มมือ อย่าลืมนะคือแม่มุกบอกนะมาเธอหน่าแม่มุกสัมภาษณ์ว่าโอ้บอกบ่ได้เจ็บปากบ่ได้เด้อ โดยอ่ะโอเคสาวพ่อแม่พี่น้องทางสาวมุกดาวันกะสิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะ ถ้าว่าผิดพลาดหม่องใดทางเฮาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย โดยท้ายนี้สาวมุกดาวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี